สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องครับวันนี้ครับจ่าภูมิสิพามานะครับวิธี เอาตัวรอดนะครับ เพื่อได้หนีเขาป่านะครับพี่น้อง เอาตัวรอดจากเชื้อโควิดครับพี่น้อง ครับ วันนี้สิมาสอนวิธีหุงข้าวกันครับหุงข้าวผ่านหม้อสนามครับพี่น้อง ครับ อันดับแรกเอาน้ำใส่จริงๆครับพี่น้อง น้ำใส่ในหม้อแบบนี้ครับ นี่ครับ ข้าวกับประมาณนี้ครับพี่น้องครับ ลองมาครับว่าสิสุกบ่ครับพี่น้อง ครับ ตอนนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวเขากับมานอนถ่าครับมาเบิ่งครับว่ามันสิสุกบ่ครับ ครับพอเขาไก่สุกนะครับพี่น้อง นะครับเราสิมาเห็นเมนูต่อไปครับ คือไข่อบขี้เถ้าครับพี่น้องครับ เขาก็ใส่ขี้เถ้านะครับอยู่ นะครับบริเวณรอบกองไข่ครับ มาอบนะครับอบไข่นะครับพี่น้อง ไข่นี่ ใส่ไข่ดิบแล้วครับไม่เป็นไข่ต้มครับพี่น้องครับ เขาก็เอาขี้เถ้ามาโปะโปะไข่ไปครับ ครับ สุกแล้วครับพี่น้องสำนี้ครับไข่อบขี้เถ้าครับ ง่ายๆครับ พี่น้องครับ สุกแล้วครับครับที่เปิดได้เบิ่งครับว่า ครับว่าจะกินได้บ่ครับ ขาดบ่ได้ครับ ตอนครับพี่น้องขาดบ่ได้ครับ ครับสำนี้ก็กินได้แล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวรอนะครับรออีกหน่อยหนึ่งครับมันสิ มันสิแห้งกันนี่ครับแต่ว่านี่ ครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งครับว่าสุกกินได้ครับ ครับ ครับพี่น้อง ไข่อบขี้เถ้าครับสุกครับกินได้ครับ Very good.